เร็ว
หมอ
หมอหมอหมอ
หมอหมอหมอ
หมอ
เจ็บหลายเจ็บหลาย
เจ็บหลายเจ็บหลายสอบเจ็บบ่ค่ะคุณหมอ
เจ็บ
หัวเขาเจ็บบ่ค่ะ
เขาเจ็บน้ำแดง
ท้องเจ็บบ่ค่ะนี่
เพราะเขานี่บ่เจ็บ
จากการสอบถามเบื้องต้นชาวบ้านว่าเจ็บจังไหนนะคะนี่
ไอ้หมอ
ว่าเจ็บหลาย
หมอ
ว่าเจ็บหลายปานไหนนะคะนี่จังว่านี่
อีหมอ หมอ
ไม่หยัง
อันแม่กูไม่ได้เป็นหยังหมอ
ผู้ใดเป็น
อันกูพี่เป็น โอ้ย
โอ๊ย แม่
น้องหนูเสียค่ะ
น้องเมียอย่างไหลมาอยู่ท้องอยู่
โอ๊ย
โอ๊ยคนไข้เป็นอย่างมากค่ะนี่
อันเจ็บท้องสวดลูกครับ
เจ็บท้องเสือกลูกโอ๊ยถามแป๊บนึงกันฉันโทรหาหมอให้แป๊บเดียวนะคะ
โอ๊ยแม่ข่อยมาไหวแล้วเร็ว
เดี๋ยวเป็นอสมทำหน้าที่ประสานงานเลยหมอ
คุณหมอคุณหมอคุณหมอมาเบิ่งลูกฉันก่อน
เบิ่งจังไหนเดี๋ยวฉันโทรหาหมอโอ๊ยหาโทรศัพท์พอๆเลย
คุณหมอ ลูกฉันไม่ไหวแล้ว
เอาคนไข้ขึ้นเตียงเลยค่ะคนไข้ขึ้นเตียงเลย ไอ้จังไหนสิได้ทักก่อนเขาตัวแบบนี้ไม่ไง โอ๊ย
เร็วค่ะหมอ
โอ๊ยหัวคนไข้อยู่ใส่ค่ะนี่
พูดค่ะ
ผมครับผมครับ
เดี๋ยวหมอขอชักประวัติแป๊บนึงนะคะโอ๊ยผัวคนไข้ยังมาหลอด กินข้าวกับหยังเนาะค่ะเมื่อเช้านี้
แกงหน่อไม้ส้มครับ
ขี่รถมาคลินิกอะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาเนาะ
ผัวนี่แหละครับผัว
โอ๊ยให้ถามเนี่ยค่ะ
ครับ
อันไปฉี่กันอยุ่ใส่ค่ะ
ปากน้ำโพครับ
หาเมื่อไปฉี่กันอยู่ตัวที่ตัวเนี่ยเป็นอย่างจะเป็นคนจังสี่
หมอ หมอ หมอ
เขาจะเอา
ไม่ได้หยังก่อนว่า
ชักประวัติค่ะ
โอ้ยซักประวัติจังมันคือถามข่าวกันแท้ ซักประวัติก็ถามอาชีพจรความดันคุณจ้า
เอาบอกหามเลยเดี๋ยว
เร็วๆเลย
เออใจเย็นๆเด้อหมอตรวจชีพจรในแป๊บเดียวค่ะ
ตรวจเบิ้งตรวจเบิ้ง
ใจเย็นๆเด้อ คุณยาย เป็นอย่างคือบ้านลูกสาวมาสาดจังสี่
ว่าจังไหนก็จะเจ็บกับข้าวนั่นนี่
มาสาดเกินไปหัวใจบ่เต้นลูกสาวเจ้าตายแล้วเด้อเนี่ย
ตายได้ไหม ลูกฉันตายแล้ว
ตายเลย
มันจะเสีย มันเป็นว่าหลวงพ่อนะ
วัดไหน
โยมแม่จะเป็นลูกพี่ว่ามา
อันแม่ แม่ มันจะไปม้วนมันอย่างหลวงพ่อ
มันก็สวดศพ
เออ
สวดศพข่อยเนี่ยว่าท่านได้ตายข่อยเมาอยู่นี่แม่
ก็ตายจะได้หมอว่าตายไหม
ข่อยเมาอยู่
หมอว่านะหมอว่า
หัวใจคนไข้คือบ่เต้นค่ะนี่
โอ้ยมึงจบหมอจบหยังมาเนาะ หัวใจกูอยู่ข้างยา แต่มาตัวตายในป่านนี้มันจะเต้นที่ จะบอกหมอโรงพยาบาลได้ผมเลย
ว่าอยู่ค่ะ เจ็บหลายบ่ค่ะคนไข้เจ็บหลายบ่
เอาเจ็บหลายค่ะเจ็บหลาย
เดี๋ยวหมอเบิ่งให้นะคะเจ็บหม่องใดค่ะเจ็บหม่องใด ฟังประสาทหามเลยเจ็บหม่องใดกว่าค่ะคนไข้เจ็บหม่องใด โอ้ยอีห่ามเอ้ย
อะไรอย่างค่ะ
คนมีลูกเขาก็เจ็บท้องตัว
โอ้ยจะมาเจ็บท้องกันละค่ะ
เจ็บท้องเนี่ยหมอถามคือว่าตอบว่าเจ็บท้องเลยนี่
เจ็บท้องค่ะ
เจ็บของไหน ไอ้ยี่ปอบสรุปว่าเจ็บท้องหรือเจ็บหีบ่เนี่ย
เจ็บท้อง
โอ้ยกระเจ็บท้องนั่นละ ฟังกระคังนะเสียงมันข้างเนี่ยไหม
เสียงข้างสิเดี๋ยวนี้ กับบ่ข้างกับแนวอื่นเนี่ยเนาะ เดี๋ยวหมอเบิ่งให้นะคะ
เบิ่งรถค่ะ
โอ้ป้าดคนไข้
อะไรอย่างค่ะ
แต่มีลูกมันนี่โกนหมอยจะเทียบ่นี่
โอ้ยฉันมามีเวลาค่ะคุณหมอ
ป๊าดบ่ฮู้คือทางไปหน้าเพิ่นเนี่ยอีหามเลยเฮ็ดจังซี่ต้องโกนหมอยก็ได้ไปไง
เอาก็หามีดตัดหามีดโกนตัวมาแถออกเนาะ
เดี๋ยวเบิ่งก่อนว้าย มีดตัดมีดแถบ่ได้เอามาเลยบัดนี้
เอาให้จังไหนจังสิได้ทำความสะอาดมันเนี่ย
ลบเอาโลดไปหยัง
มันสิร้อนอยู่บ่
สิบ่หลอนแก้แทรกอยู่ติไม่ไง
แล้วแต่หมอฉัน
โอเคมามาฟ้าวๆก็ได้มามานับ1 ถึง 3ลบหมอพร้อมหมอยนะคะ
ลบหมอยพ่อหมอ
หมอกระบอกปิดทางไม่เร็วค่ะ
นับเด้อ
ค่ะ
นับ1 2 3
คุณหมอ
เป็นหยัง
หลงเนี่ยมันหนีจะกระปูมันตัว
หมอยเมียมันหยังกลัวมันอ้อยต่อซอ ต่อไปไม่ไงทำความสะอาดช่องคลอดในร่างแอลกอฮอล์
ล้างเด้อค่ะ เอา ใส่แอลกอฮอล์
อันนี้แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์จังไหนเหล่าตัวนั้นน่ะ
แต่บาอ่านติเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
มันมีแอลกอฮอล์อยู่
แมนจ้าล้างได้คือกัน
ล้างเลยขนาด
เอาใส่ยารถค่ะ
สามีเช็ดหมอไม่ได้เอามาได้บัดนี้
เอาว่าไม่สำลีเห็นจังไหนจังสิได้ล้างมันเนี่ย
เทหักหีมันหล่นไปอย่าง
โอ้ยมันสิสะอาดทุกที
สะอาดคือกัน
เอากันก็แล้วแต่หมอ อย่าเทแห้งเด้อเทค่อยๆ
ค่อยๆบอกได้ค่ะ
เทแห้งกว่านี้มันก็ตายตัวคนแม่ เห็นว่าไหนมันเจ็บเลยนะ มันเจ็บหลายบ่ล่ะ
พ่อแม่ขอไม่ได้เก็บ
เอาว่าเจ็บมันคือห้อง
โอ้ข่อยมีแห้ง มันเย็นนะ
โอ้ยแห้งกัน เจ็บหลายแล้วค่ะเจ็บหลายบ่
เจ็บหลายค่ะ
เดี๋ยวบอก คุณยาย เจ็บหลายจังไหนนี่ปากก็ลูกก็เปิดเส้นๆไม่ได้เป็นนี่เด็กน้อยตายคาท้องเลยนี่
ตายเลยจี
ตายแท้
ช่วยหลานฉันหน่อยคุณหมอ
ซอยจังโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยวคิดว่าแล้วต้องทำการเปิดปากมดลูกก่อนไม่ไง
เอาเปิดปากลูกเขาก็ฉีดยาเล่นกันตัว
ฉีดยาเล่นสิเดี๋ยวหมอเบิ่งให้นะคะ
ฉีดยาเล่นฉีดยาเล่น
คุณยายตายแล้วยาเล่นบ่มีสลิงก็บ่ได้เอามา
ว่าไม่ยาเล่นเห็นจะได้ปากลูกจังสิเปิดปะเนี่ย
เอามันมีวิธีดีกว่านั้นอยู่
วิธีไหน
จุดกระโพกระเบิดหีมันเลย
ปากลูกเปิดอยู่บ่
เปิด10 เส้นแล้วไม่ไงอาจจะมา
เจ้าแค่หมอ